เริ่มแล้วเหรอ อ่าถ้ารีเลย์ก็เริ่มแล้วแหละฮะก็สวัสดีครับผมผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยก่อนเลยนะวันนี้มาช้ามากนะฮะ ผมก็ฟงคนเดียวไปตั้งนานเลยนะปรากฏว่า <laughs> live stream มีปัญหานิดหน่อยนะครับผม อ่าพอดีเรา อ่าเปลี่ยนเป็นไลฟ์แบบช่องทางเดียวนะครับวันนี้นะพอดีระบบ เรากำลังปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นนะครับผมก็ เลยนะเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะในการ key stream นะฮะก็ต้องกราบ ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ชมกันนะตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่หนึ่งครับผมกับในส่วน map แรกนะครับผมของ อ่า map อิรันเกลนะฮะ ก็วันนี้สิบหกทีมด้วยกันนะครับ มีในส่วนของ เดี๋ยวผมจะนะ แป๊บหนึ่งนะสักครู่นะสักครู่สักครู่ สักครู่สักครู่ อ่า นี่นะฮะ ก็เดี๋ยว ต้องให้จ่าดูในไลน์ก่อนนะฮะ โอเคครับผมโอ้แล้วนี่ฮะ I am ฮะ ไอตูด หรืออุ้ยนี่ ได้ AirDrop ด้วยนะฮะทางด้านของ นะทีมนี้นะฮะดูอยู่ทีมเดียวนะไม่ต้องตกใจนะวันนี้ระบบเราผิดพลาดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแก้ไขอยู่ด้วยนะครับเลยได้ดูอยู่แค่ทีมเดียวนะฮะตอนนี้นะฮะ ยังไม่ได้ออกใช่ไหมฮะออกไปยังฮะยังไม่ออกใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ภาพนี้น่าจะได้ตังค์เยอะนะ I am โกงนะ ดูกันต่อฮะ อ๋อเหรอ ฮะ ฮะ ชอยยังอยู่นะตอนนี้นะฮะก็กำลัง แก้ไขอยู่นะฮะแม้ก็ยังไม่ได้พากอะไรนะเพราะว่าเราดูในส่วนของ ไอ แอม ไปก่อนนะตอนนี้นะ นั่นนั่นนั่น I am ครับ I am มาเลวังกานะฮะ โอ้โอ้เรากดถ่ายทอดสด เพราะพอมันขึ้นเดี๋ยวค่อยกดเริ่มอ่าโอเคครับผมพอจะได้ใจความมาบ้างนิดหน่อยนะฮะก็โอโอเคครับไม่ต้องตกใจนะ ดู I am นะฮะดู I am ไปก่อนนะ อ่า ก็หนูเนียไปก่อนนะครับผมเกมแรกก็ต้อง กราบ นะ ขอโทษขออภัยด้วย นะที่มันเกิดข้อผิดพลาด ครับวันนี้นะเดี๋ยวเราก็ นะกลับมาดูได้ ต่อไปนะในเกมที่สองนะ เผลอๆเกมไม่ถึงเกมที่สองหรอกเกมที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็ดูได้แล้วนะตอนนี้เรา เติมโปรปะเนี่ย I am เนี่ยโอ้โหเห็นแต่ I am ทีมเดียวนะได้เปรียบสุดๆนะกล้องมาจับอยู่ที่ I am ตอนระบบผิดพลาดพอดีนะฮะก็เลยเราก็จับอยู่ที่ I am อยู่ทีมเดียวเนี่ยวิ่งวนไปวนมาเนี่ย ไอ ทู เนี่ยไม่ตายด้วยนะทางด้านของ ไอ ทู แหม โอเคครับผม นะก็น่าจะไม่มีปัญหาครับอย่างที่บอกครับ นะปัญหาเกิดข้อผิดพลาดนะครับวันนี้นะในส่วนของวงครับผม นะอู่นี่ครับผมบีบมาฮะทางด้านของสคูครับทางด้านของอ่ารถ รถซ็อกไม่อยู่แล้วครับบอกไปเฉยๆครับผมแล้วบีบมาตรงกลางครับโพชิงกิเฉยเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทีมอื่นกันบ้างฮะเริ่มเบื่อทางด้านของ I am แล้วฮะตอนนี้นี่ครับผมมาดูที่ทางด้านบอลนะฮะ นะทางด้าน เอ็น ที แอล เอส ครับ นะ รถเหล็กอะคุณตีเรียกรถเหล็ก นะอาวอนครับอาวอนใกล้แล้วฮะ น่าสงสารเลยฮะแล้วก็นี่ครับเอิร์ธครับ พัทรวีคีตการนะฮะน้องเอิร์ธ แล้วดูต่อครับ จะได้หรือเปล่าฮะจังหวะเล็งจังหวะนี้โอ้ท็อปแรงครับหลบกระสุนไปเฉี่ยวหัวไปนิดเดียวฮะ วิดไปฮะท็อปแรง สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ อิทธิพลนะฮะ อิทธิพลหอนาคหรือเปล่าฮะพี่ดี้พี่ดี้มาเอง อุ้ยระเบิดครับนี่ฮะอยู่กับผู้ใหญ่หมู่สิบครับสุดแสบของเรา นะฮะ ก็นะวันนี้นะไลฟ์ขึ้นมาช้าครับผมเนื่องจากเราปรับปรุงระบบอยู่นะไม่เชื่อลองไปดูทางเว็บไซต์ของเราได้นะวันนี้เปลี่ยนเป็นถ่ายทอดสดช่องทางเดียวนะครับผมผ่านทาง Facebook อย่างเดียวเท่านั้นครับและเรียบร้อยครับเบอร์เซอร์เกอร์ครับผมกดระเบิดใส่หน้าของช็อปแรงครับนิติพลครับเปิดน็อกได้ครับเมื่อสักครู่ทางด้านของอาวอนนะโดนน็อกไปครับ เลยนะและ ซี โฟ ฮะเปิดน็อกทางด้านของบาจิได้ครับ รถเหล็กครับ รถเล็กหรือรถเหล็กเนี่ยนะฮะแล้วโอ้ยแอตลาสเดอะเมอร์เดอร์ครับยืนไม่ขึ้นแล้วถ้าอยู่อย่างนี้นะ ค่อนข้างจะเสียหายครับแล้ว ปา smoke ไปฮะแล้วรถเหล็กเล็งระเบิดไฟเข้าไปถ้าโดนบอกเลยว่าดับครับดับหรือเปล่าฮะไม่ดับครับเข้าไปในบ้านแล้วหรือเปล่าฮะอ่าระเบิดเซอร์เกอร์ครับผมปาระเบิดใส่มัดลิกกันเองฮะหรือมาริโอนะแหมปาใส่กันเองเฉยเลยนะฮะ ไม่ดีนะไม่ดีนะ อ่าสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมอย่างที่บอกไปวันนี้ไลฟ์เราขึ้นมาช้าไม่ต้องตกใจนะฮะ ไม่ ไปนิดนึงนะฮะ มาดูกันต่อครับนี่ฮะเชนซอครับ เหลือแค่คนเดียวแล้ว ซิกกี้กับอัลต้าฮะไปแล้วครับไปตอนไหนเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอ้โหแล้วนี่ครับ เชนซอบอกโอ้ไม่ไหวแล้วขอกินสปอนเซอร์แล้วตายไปเลยได้ไหม นะถ้าจะทำร้ายจิตใจกันอย่างนี้ นะฮะ แล้วอุ้ยนี่ครับรถเหล็กครับโดนปาระเบิดไฟแนวซิกกี้นะเป็นคิวฟิกเก่าที่เพิ่งขึ้นมานะแสดงว่าเมื่อสักครู่นี้คือเขาปาโดนนะฮะแล้วก็เป็นหน้ารถเหล็กนะได้คิวทางด้านของซิกกี้ไปนะฮะ นี่ครับผมมาริโอครับผม กดทางด้านของ จี ที ที ฮะกำลังดวลกับทางด้านช็อปแรงอยู่แน่ๆเลยฮะ แล้วนี่ฮะคามีนครับเปิดน็อกด้านของรถเหล็กได้ฮะโอ้โหคามีนครับเก็บรถเหล็กออกจากเกมเลยโอ้โหกำลังจะโชว์ฟอร์มเทพซะหน่อยทำไมไปทำกับเขาอย่างนั้นนะฮะ แหม ค่อยๆคุยกันก็ได้ นี่ครับผมโอ้โห ที ที เค ครับแย่เลยนะโดนน็อกไปนะฮะ ไม่ต้องพูดแล้วตรงนี้ครับผม ศึกแรกครับผมเพราะว่าได้ดูกันครั้งแรกนะหลังจากที่ไปจับภาพอยู่ที่ อ่าทางด้านของ ไอ แอม ซะนานนะฮะที่ระบบมันผิดพลาดอยู่นะฮะนี่ครับประยุทธ์ครับกำลังดวลกันอยู่ฮะ โอ้ อืออือได้ไม่ได้โอ้โหมาริโอครับผมปาระเบิดใส่ทางด้านของผู้ใหญ่หมู่สิบไปแล้วมาริโอครับตัดสินใจเดินขึ้นมาฮะ กะจะเล่นงานได้ไหม เบอร์เซอร์เกอร์ครับได้ kill ทางด้านของนิติพลไปโอ้แล้วสเตมิน่าครับผมเปิดน็อกทางด้านบอลไปได้นะเมื่อสักครู่นะฮะ โอ้แล้วเรียบร้อยครับผมเป็นด้านยูริครับแข็งกว่าฮะ นี่ฮะมาดูทางด้านของเอิร์ธพัทรวีคีแนนบ้างนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้นะเพิ่งกลับมาเจอกันนะฮะก็สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับใครอยากมาร่วมสนุกกับเรานะฮะติดต่อมาได้เลยนะฮะแล้วผ่านแอดมินมาได้เลยนะแล้วก็ สอบถามแล้วกันเดี๋ยวเราจะเปิดลงทะเบียนนะครับทุกวันอาทิตย์นะฮะ ยังไงก็ ฝากติดตามไว้ได้เลยนะครับผม แล้วเคว้งระเบิดไปครับคามินครับเมื่อวานก็ฉายแสงไปพอสมควรนะทางด้านคามินถือว่าฟอร์มโดดเด่นขึ้นมาเยอะมากนะสเตมิน่าหลังจากมาซ้อมที่ห้องเรานะฮะเก่งโดดเด่นขึ้นมาเยอะเลยนะ คามินครับคามินกาฟื้อหรือเปล่าแล้วตรงนั้นครับใส่กันแล้วรัวกันแล้วโอ้ยได้หรือเปล่าไหวไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหวฮะอย่างนั้นฮะสเตมิน่าครับ กำลังดวลกับนี่ฮะในส่วนของทีมชิโนฮะโอ้โห อุ้ยนะศึกที่สองครับตอนนี้ฮะ ทางด้านของชิโนฮะ โอ้ นี่ฮะซากี้ครับ เปิดน็อกได้ครับเมื่อสักครู่นะฮะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะฮะคอมเมนต์มาพูดคุยมาติชมกันได้นะครับ ก็บอกไปก่อนเลยระบบผิดพลาดมากนะให้ไปดู ไอ แอม อยู่คนเดียวนะไม่ต้องตกใจนะฮะอันนี้ครับมาดูทางด้านของ อาคาชิมั่งฮะ อุ้ยรถเฉียวหลังไม่เดียวอาคาชิวิดตายนะฮะโอ้เกือบไม่รอดแล้วนะฮะอาคาชิ อาคาชิอาคาชิทำไงต่อฮะ ไปไหนได้ไหมอาคาชิ อุ้ย แวบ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  นี่ฮะ alert ครับผมเล่นงานทางด้านชิโนได้ก่อนครับและตรงนี้ครับผมอาคาชิกำลังดวลกับ โอ้โห เปิดน็อกทางด้านของ ไอ แอม ได้ครับผมทีมฟรีฮะ แหมเล่นฟรีแล้วยังมาแสบอีกนะฮะแหม ในหนุ่ยนะไอทางด้านของแอมซีดนะฮะโอ้แล้วคามินครับเปิดน็อกทางด้านของ ชิโนได้ฮะโอ้แล้วโยนระเบิดเข้าไปฮะตรงนั้นโอลิ เลิร์ดครับผมโยนระเบิดแสงดาวเควินนี่ครับ ลงไปแล้วต้าครับเปิดน้องด้านของโคสกิโอเดนไปนะแล้วอาวอนครับเปิดน้องด้านของเบอร์เซเกอร์ฮะ พี ดับเบิลยู เค แอล ครับผมโอ้โหเล่นงานด้านของชิโนได้แล้วมาเฟียเปิดน็อกไปได้เมื่อสักครู่เช่นกันนะฮะ แล้วจะทำยังไงต่อดีฮะ ชุบเพื่อนอยู่ฮะแล้วคิงครับ นี่ฮะ ไปได้คิวมาจนได้นะเช่นเดียวกับ พี เอ ดับเบิลยู เค แอล ครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับวันนี้นะเราถ่ายทอดสดอยู่นะครับสวัสดีคนดูทั้งยี่สิบเอ็ดคนด้วยนะอ่า PUBG Mobile นะใครอยากมาเล่นกับเราก็นะทักมาหาเราได้เลยนะครับผมเป็นห้องซ้อมนะฮะทุกคนไม่ต้องตกใจนะอีกไม่นานเรามีทัวร์นาเมนต์แน่นอนเดี๋ยวลัคกี้ครับผมเปิดน็อกทางด้านของจามีนไปได้ครับผมโอ้โห คุณต่อครับอาคาชิครับเปิดน็อกด้านของไอแอม อาคาชิครับผมเปิดน็อกทางด้านของมาเฟียได้ครับเมื่อสักครู่ อาคาชิครับไปต่อเนื่องเลยโหดจริงๆว่ะเออเก็บแหลกไปเลยนะนะเป็นทีมให้แต้มนะอาคาชิต้องเอาแต้มจากเขานะไม่ให้ไปเสียแต้มฮะโอ้แล้วคุณสกิลเดนครับผมปาระเบิดใส่ทางด้านของอันไดนะพิงกี้กำลังโดนนะแล้วดูหน้าจอในเกมก่อนรายการอาคาชิกำลังจะเดินไปปิดฉากทางด้านของมาเฟียเดินผ่านก็ตายแล้วนะฮะอาคาชิบอกนะฝุ่นปิวเท่านั้นนะโหดจังวะวันนี้แหมร้อนแรงจริง เหมือนจะได้ไปเยอะนะผมอ่านเหมือนอาคาชิได้ไปเยอะเลยเปล่าฮะทั้งทีมได้สองคิวนะฮะ ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะฮะ นี่แล้วมันไปดูวงกันบ้างนะฮะโอ้โหบีบนะไปด้านบนของโพชิงกิฮะแล้วตรงนั้นนะป่าลืมเลยนะฮะ ฮะ ไปดู นักงูกันแน่ๆฮะแล้วเชนซอยังอยู่ครับเล่นงานทางด้านเบอร์เซอร์เกอร์แล้วมัลลิกครับไม่ปล่อยไปไหนอะแล้วเชนซอโดนเก็บออกจากเกมไป ดูกันต่อฮะ โอ้แล้วทางด้านของนายหนุ่ยฮะ โอ้ยกูคานนะถึงก็ต้องคานนะไม่ไหวฮะ โอ้ ออกจากเกมไปแล้วครับผมทางด้านของไอซีของเรานะฮะมาเป็นทีมเสริมให้นะครับแทนผู้เล่นที่หนีห้องเราไปนะฮะ ต้องเรียกคุยหน่อยนะแล้วสแม็กซี่ครับผมเปิดน็อกทางด้านในได้นะฮะ เรายังไงต่อดีฮะ โอ้โหบอมบอยครับเปิดน็อกด้านของต้าไป N N T L S ครับเปิดน็อกด้านของ Alert ครับโอ้ ซี โฟ ครับไล่แหลกครับแล้วตรงนี้ครับดูในจอแล้วกันแล้วโอ้โหแล้วซิกนายครับลั่นสองนัดครับเท่านั้นครับหูแตกเลยฮะ โอ้ทำอะไรไม่ถึงไม่ขึ้นเลยนะซิกซัวเจอซาดิสครับ เต็งเจอเต็งครับผมบอกเลยว่า top four ทั้งนั้นนะ สองคนนี้ฮะแล้วตรง โอ้ออกจากเกมแล้วผมอเลอร์โซครับเก็บทางด้านของเจ้านานไปนะ โอ้วอมบอยครับเก็บทางด้านของอาคาชิไปแล้วนะอ่านตั้งนานอาคาชิโดนเล่นงานแล้วตรงนี้ครับรีเมอร์มิดครับผมโอ้โหสัตว์กระสุนเละเลยแล้วโดนด้วยนะโคตรแม่นนะโอ้แล้วเอิร์ธครับตกรถนะฮะตอนนี้ พี ทู ครับ โอ้ได้ในคิวทางด้านของโจอี้ไป โอคิงนะโจอี้นะโจอี้บอยนะล่วงรถเลยนะแล้ว ที ที เค ครับผม เก็บทางด้านของ พี เอฟ ดับเบิลยู เค แอล ไปนะเมื่อสักครู่นะฮะ มีคนดูทุกทุกท่านด้วยนะระเบิดเซอร์เกอร์ครับผมเปิดน็อกทางด้านของ ซี โฟ ได้ครับ นี่ฮะไซไซก้อยของผมนะเล่นงานทางด้านของ เจ โฟร์ ไปได้แล้วโอ้โหหลุดหวิดไปนิดนึงนะเฉียวหลังเฉียวหน้านะโอ้แล้ว ที พี เค ทำยังไงครับไม่ไม่ไหวต้องร้องเย่แล้วตอนนี้นะแล้วคานเข้ามาในบ้านนะหวังว่าจะยื้อชีวิตตัวเองไว้ได้ฮะแล้วยังได้อยู่ฮะโอ้โหแล้วเพื่อนครับคำว่าเพื่อนเท่านั้นนะตามมาเล่นงานทางด้านของโฟคิงหมดเลยนะโอ้โหแสบจริง นะนี่ยังอยู่ฮะยังไม่หมดครับหายไปสองนะเหลืออีกหนึ่งนะนิ้วสามเหมือนจะดาบค้ำไว้ให้เพื่อนนะแต่ไม่ต้องค้ำแล้วเพราะไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้ต้องค้ำตัวเองแล้วนะฮะทางด้านในส่วนของ นะไอทูครับสิบเอ็ด มันหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเห็นอยู่ไม่อยากอ่านนะเรารู้กันนะหนึ่งหนึ่งสองอ่ะนะใช้ชื่อแสบมากเลยนะเราอะเด็ดเด็ดเด็ด วีเมอร์มิกครับ กำลังไล่ยิงอยู่นะสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะใครมาคอมเมนต์อะไรบ้างไหมฮะ สุราษฎร์เหรอ ซารุเหรออ๋อซารุอีกแล้วเหรอฮะ เอ้ยซารุสวยขึ้นปะเนี่ยแน่ธรรมดานะซารุซารุมีแฟนนะครับ อ่า ไม่ใช่ เออทะลุกินนะกินแตกโอ้แล้วนี่ครับผมเทเลสี่เจ็ดครับเปิดน้องได้วอร์มบอยได้หลีเมอร์มิกเล่นงานเบอร์เซอร์เกอร์ไปครับผม เราดูกันต่อครับเหลือแค่สามทีมครับตอนนี้นะถ่ายทอดสดช้าไปนิดนึงนะฮะโอ้แล้วตรงนี้ครับวอร์มบอยโดนเพโซเล่นงานไป โอ้แล้วเทเลสี่เจ็ดครับ น็อกครับไม่รู้ตกอะไรโดนระเบิดหรือยังไงแล้ว ซี โฟร์ ครับผมเปิดน้องดาวลีเมอร์มิกได้ฮะ โอ้แล้วตึงๆอยู่อะตรงนั้นนะโอ้โหมาลุมมาตุ้มมันอยู่แล้ว เจ โฟร์ ครับเล่นงานไปสองคนเลยทางด้านของซีวอลกำลังสาหัสโอ้แล้วมันเก็บต่อในส่วนของทางด้านดูทำไมด้วยป้าบอคอแตกแกจะเอาอะไรจากฉันอีกนะทางด้านของซาดิสนะใจเย็นๆ โอ้แล้วดูทำไมฮะลำบากเลยถ้าอย่างนี้แม็กซี่ฮะเหลือแค่แม็กซี่หรือเปล่า นี่ฮะอยู่นี่เองนะสุดแสบครับ โอ้จบตรงโคนเขาเหรอเนี่ย ให้ได้ตายเถอะเอาละทีทูครับ ไปไปอยู่นะโอ้โหได้ไม่ได้ฮะโอ้โห ซี โฟ ครับเก็บทางด้านของซูร่าครับแล้วเออร์เลอร์โซโดนระเบิดของทางด้าน สี่ เค ใจเย็นๆนั้นโอ้ แล้วนี่สแม็กซี่ครับโอ้โดนเก็บไปฮะเรียบร้อยเลยครับผมทำให้ซาดิสครับจมอันดับที่หนึ่งไปเลยนะไม่น่าเชื่อคือ ไม่รู้อ่ะไม่ได้เห็นเกมช่วงแรกด้วยล่ะเลยวิเคราะห์ออกมาไม่ได้ละเอียด ทั้งหมดนะฮะก็ นะเอาเป็นว่าเท่าที่ผมเดาเดานะก็จริงๆไม่น่าเล่นกันเองเลยดูทำไมกับ ซี เค อ่ะ น่าจะลุมซาดิสก่อนนะอันนี้ไม่ได้ฟ้องนะแต่น่าจะลุมก่อนผมมีมันเคี่ยวซาดิสนะซาดิสครับผมจมดับที่หนึ่งครับได้มาทั้งหมดแปดคิวนะครับ ลำดับที่สองครับทางด้าน ซี เค หรือ C Wall นะฮะได้มาทั้งหมดเจ็ด kill ครับลำดับที่สามครับผมทางด้านของดูทำไมนะฟอร์มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะฮะเออร์เลอร์โซเก็บไปสี่ kill นะได้ไปทั้งหมดเก้า kill เลยนะครับลำดับที่สี่ครับผมยูริครับผมอ่าแผ่วๆนะวันนี้ยูริได้มาทั้งหมดสี่ kill ครับลำดับที่ห้าครับผม โฟร์ เค ครับได้ไปศูนย์ kill ลำดับที่หกครับผมทางด้านบอลนะได้ไปทั้งหมดห้า kill นะครับผมบอลนะลำดับที่เจ็ดนะครับผมทางด้านของเซมิน่าครับผมได้ไปทั้งหมดสี่ kill นะฮะ ดูกันต่อนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปตัวเองแป๊บนึงนะฮะพอดีคิดถึงตัวเองนิดหน่อยนะฮะ ลำดับที่แปดครับผมทางด้านของยูนิคอร์นได้ครับได้ไปทั้งหมดสี่ kill เช่นกันลำดับที่เก้าครับผมทางด้านของซิกซัวนะเองนะครับได้ไปทั้งหมดสอง kill นะฮะลำดับที่สิบครับผมทางด้านของอ่าโตเกียวนะโตเกียวดิฟนะโตเกียวเรนเจอร์นะได้ไปทั้งหมดหนึ่ง kill นะฮะลำดับที่สิบเอ็ดนะฮะทางด้านของ I am นะหรือ ไอ แซด นั่นเองนะ ได้ไปทั้งหมดสี่ kill นะครับ ลำดับที่สิบสองนะฮะ คู่นะฮะวันนี้อ๋อเรามี เกมแรกเรามาแค่สิบห้าทีมนะฮะสิบสองครับ Atlas The Murder ครับจบไวนะศูนย์ kill ว่าโดนเล่นงานไปนะผมเห็นอยู่ โดนเอ้นึกนึกก่อน โอ้นึกถ้านึกอีกนานครับข้ามไปเลยแล้วกันนะแต่จำได้ว่าโดนเล่นงานไประเบิดไฟเล่นงานไปทางด้านของชิโน่ครับได้ไปทั้งหมดหนึ่ง kill ครับลำดับที่สิบสามนะครับชิโน่นะฮะลำดับที่สิบสี่ครับทางด้านของอ่า ช็อปแบงค์นะฮะช็อปแบงค์นะครับผมได้ทั้งหมดศูนย์ kill ครับผมนะลำดับที่สิบห้าผมตึงจังป่งปงนะโดนเล่นงานไปจบลำดับที่สิบห้าครับผมล้างท้ายไปเลย